น้องๆคะวันนี้คุณพี่จะชวนน้องๆมาทานข้าวไข่ขยำน้ำพริกที่อร่อยที่สุดในโลกกันค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องปอกไข่ค่ะ ไข่นี่คือไข่ต้มจากแม่เป็ดอารมณ์ดีที่หัวเราะกันทั้งวัน ทานแล้วก็จะอารมณ์ดีเหมือนแม่เป็ด อันนี้คุณพี่มโนเองนะคะ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วคุณพี่ก็จะตักข้าวใส่ถ้วยยิ่งได้ข้าวร้อนๆยิ่งอร่อย เอาไข่มาสับสับบดบดขอยี้หน่อยหน่อยใครจะกินกี่ฟองก็จัดเลยนะคะ ส่วนน้ำพริกที่นำมาทานด้วยกันคือ น้ำพริกแซลมอนคั่วกลิ้งฝาเปิดปิดผนึกอย่างดีเนื้อน้ำพริกกรุบกรอบหอมอร่อยไม่อมน้ำมันไม่ใส่ผงชูรสและไม่มีวัตถุกันเสีย ตักโรยโรยลงไปมีใบมะกรูดกรอบสำหรับคนชอบเคี้ยวสมุนไพรและพริกแห้งกรอบสำหรับคนชอบกินเผ็ด น้องๆกดตะกร้าสั่งซื้อได้เลยนะคะ มีติดบ้านไว้จะทานเมื่อไรก็อร่อยเมื่อนั้น